สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn พบกับครูออฟในวิชาภาษาไทยชั้นป .6 คาบนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เรื่องนี้จะอยู่ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรหน้า 116 ขอให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 116 เลยครับ เรามาดูคำว่าจินตนาการนะครับ จินตนาการหมายถึงอะไร จินตนาการหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในใจนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนเรื่องตามจินตนาการก็จะหมายถึงการเขียนเรื่องจากความคิดและจินตนาการหรือภาพในใจของเรานะครับ โดยเรื่องที่เขียนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หรือไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ การรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวบวกกับมีความคิดสร้างสรรค์ก็จะทำให้เราเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนะครับ เช่นเรามองไปรอบตัวแล้วเราเห็นดินสอ เราก็อาจจะจินตนาการสร้างสรรค์ต่อยอดไปว่าดินสอนั้นคือดินสอมหัศจรรย์นะครับ สามารถนำมาวาดภาพ สถานที่ต่างๆ แล้วเราสามารถหลุดเข้าไปในภาพไปโผล่ที่สถานที่ที่เราวาดได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูงานเขียนที่จัดเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กลุ่มแรกนะครับ งานเขียนกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นนิทานนะครับ นิทานก็คือเรื่องเล่านะครับ มักเป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตอันไกลโพ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านนิทานเนี่ยนิทานมักจะขึ้นต้นว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วใช่ไหมครับ นิทานเนี่ยมักจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือมีความมหัศจรรย์ต่างๆนะครับ จะมีตัวละครจำพวกนางฟ้า ผู้วิเศษ ยักษ์ แม่มดนะครับ หรือมีตัวละครที่เป็นสัตว์ โดยสัตว์ในนิทานเนี่ยก็จะมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับมนุษย์ทุกประการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของนิทานที่ทำให้เกิดความสนุกสนานและความเพลิดเพลินนะครับ งานเขียนที่เป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการกลุ่มต่อมาก็คืองานเขียนประเภทเรื่องสั้นนะครับ เรื่องสั้นก็จะหมายถึงเรื่องเล่าขนาดสั้น มีเหตุการณ์น้อย มีตัวละครน้อยนะครับ เรื่องสั้นเนี่ยมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ธรรมดาสามัญ มีความสมจริง นะครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คือนวนิยาย นวนิยายเนี่ยก็จะคล้ายกับเรื่องสั้นแต่มีขนาดยาวกว่า มีเหตุการณ์ในเรื่องมาก มีตัวละครมาก ตัวอย่างของนวนิยายก็อย่างเช่น เรื่องข้างหลังภาพ เรื่องสี่แผ่นดิน หรือที่คนไทยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับที่เป็นละครเนี่ยก่อนจะมาสร้างเป็นละครเนี่ยมันเคยเป็นนวนิยายมาก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ ข้อที่ 1 เลยก็คือ คิดเรื่องที่ต้องการเขียนตามความชอบหรือความสนใจของเรานะครับ การได้เขียนเรื่องที่เราชอบ หรือเรื่องที่เราสนใจเนี่ยจะทำให้เราสามารถจินตนาการได้กว้างไกลนะครับ จินตนาการได้อย่างบรรเจิดไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ชอบหรือไม่ได้สนใจเนี่ยเราก็อาจจะคิดไม่ออกหรือเกิดอาการตันได้นะครับ อย่างเช่น คนที่มีความสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าได้เขียน เรื่องตามจินตนาการที่อิงกับประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเขียนได้ดีนะครับ จินตนาการได้บรรเจิด แต่ถ้าให้ไปเขียนเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับหุ่นยนต์อวกาศ ซึ่งเขาไม่ได้ชอบเนี่ยก็อาจจะคิดไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ หรือเขียนได้ไม่ดีเท่ากับเรื่องประวัติศาสตร์ที่เป็นเรื่องที่เขาสนใจนะครับ ข้อ 2 ก็คือเราจะต้องศึกษาข้อมูลของเรื่องที่จะเขียนนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานของจินตนาการนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเขียนเรื่องที่มีฉากหรือว่าท้องเรื่องนะครับ เป็นเรื่องใต้ทะเลเนี่ยเราก็ควรจะต้องไปศึกษาดูว่าโลกใต้ทะเลเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็จะได้นำมาเขียนเรื่องตามจินตนาการได้อย่างน่าสนใจนะครับ หรือตัวอย่างใกล้ตัวเรามาหน่อยก็อย่างเช่น เรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็ต้องไปศึกษาว่าประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเขาก็จะพบว่ามีการส่งคณะทูตไปเจริญพระราชมัยตรีกับฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เขียนก็เลยจินตนาการให้พระเอกในเรื่องเนี่ยก็คือหนึ่งในคณะทูตที่เดินทางไปที่ฝรั่งเศสนะครับ หรือผู้เขียนเขาก็ไปค้นคว้ามาว่าในสมัยนั้นนะครับ มีการแต่งหนังสือจินดามณีโดยพระโหราธิบดีนะครับ ก็จินตนาการให้นางเอกก็คือเกศสุรางเนี่ยย้อนอดีตกลับไปแล้วก็ไปอยู่ที่เรือนของพระโหราธิบดีนะครับ หรือมีการสืบข้อมูลนะครับมาว่าในสมัยนั้นมีการใช้สรรพนามอเจ้า หรือว่าเรียกพระมหากษัตริย์ว่าขุนหลวงนะครับ ยังไม่มีคำว่าในหลวงนะครับ ก็จินตนาการให้นางเอกคือเกศสุรางเนี่ยเมื่อย้อนอดีตกลับไปเนี่ยก็ไปพูดจานะครับกับคนในสมัยนั้นด้วยภาษาปัจจุบัน ซึ่งมันทำให้ เกศสุรางเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความแปลกประหลาดนะครับเรื่องก็จะมีความสนุกสนานนะครับอย่างนี้เป็นต้นเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยแม้จะเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นตามจินตนาการนะครับแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงในทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นการผสมผสานจินตนาการเข้ากับความเป็นจริงนะครับก็จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเขียนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็ควรจะไปศึกษาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เขียนมานะครับเพื่อเป็นพื้นฐานของจินตนาการนั่นเองครับ ข้อ3นะครับก็คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องของเรื่องที่ต้องการเขียนนะครับ โครงเรื่องก็คือลำดับเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนะครับให้เราเขียนออกมาเป็นแผนภาพว่ามีเหตุการณ์1 2 3 4นะครับอย่างนี้นะครับและขั้นตอนต่อมานะครับก็นำโครงเรื่องที่เราเขียนนั้นน่ะมาเรียบเรียงให้ได้ใจความนะครับโดยใช้ภาษาที่เหมาะสมซึ่งอาจใช้สำนวนโวหารมาประกอบนะครับเพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพแล้วก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกคล้อยตามไปกับเรื่องของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูโวหารในการเขียนนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ในหนังสือเรียนอาจจะไม่มีนะครับครูออฟเอามาเสริมให้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับจดเพิ่มเติมลงไปนะครับโวหารการเขียนจริงๆมีหลายโวหารนะครับแต่โวหารสำคัญสำคัญเนี่ยที่เราสามารถนำมาใช้เขียนเรื่องตามจินตนาการได้ก็มี 1 คือบรรยายโวหารนะครับบรรยายโวหารคือการเล่าเรื่องนะครับคือการดำเนินเรื่องเป็นการบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเช่นเราบอกว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในป่าฉันรู้สึกหิวมากฉันเจอนกตัวหนึ่งนกตัวนั้นเนี่ยพูดได้นกก็แนะนำว่าให้เดินตรงไปนะครับจะพบ กับกระท่อมซึ่งตั้งอยู่กลางป่าฉันก็เดินไปจนพบกับกระท่อมนั้นฉันก็เคาะประตูนะครับแล้วก็มีหญิงชราเปิดประตูออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือการใช้บรรยายโวหารในการเล่าเรื่องดำเนินเรื่องนะครับโวหารต่อมาก็คือพรรณนาโวหารนะครับพรรณนาโวหารก็คือโวหารที่มุ่งให้เห็นภาพนะครับอารมณ์ความรู้สึกเป็นการให้รายละเอียดนะครับทำให้ผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วเกิดจินตนาการคล้อยตามนะครับ โวหารต่อมาก็คืออุปมาโวหารนะครับหรือว่าการเปรียบเทียบนะครับเช่นเปรียบก้อนเมฆนะครับว่ามีสีขาวราวกับสำลี เปรียบน้ำในลำธารว่ามีความใสเหมือนกระจกนะครับมองลงไปแล้วเห็นเงาต่างๆเลยเปรียบเสียงนกร้องว่าไพเราะดุจดังเสียงดนตรีนะครับอุปมาโวหารเนี่ยก็จะเป็นโวหารที่สามารถนำไปช่วยเสริมพรรณนาโวหารได้นะครับทั้งพรรณนาโวหารและอุปมาโวหารเนี่ยก็เป็นโวหารสำคัญเลยที่จะช่วยให้เรื่องที่เราเขียนเนี่ยมีความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการคล้อยตามไปกับเรานะครับ ทีนี้ครูออฟก็ลองเขียนมาให้นักเรียนดูนะครับเป็นการใช้พรรณนาโวหารผสมกับอุปมาโวหารนะครับในการบรรยายฉากนะครับของเรื่องที่เขียนนะครับสมมุติว่าเรื่องที่ครูออฟเขียนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในป่านะครับครูออฟก็เขียนว่า แลไปเบื้องหน้าจะเห็นต้นไม้ใหญ่น้อยเขียวขจีแต้มด้วยสีชมพูและสีขาวของดอกไม้ป่าดอกไม้ซึ่งสายลมได้โชยเอากลิ่นหอมอ่อนๆมาต้องจมูก เบื้องขวาคือลำธารที่น้ำใสราวกับกระจก จนสะท้อนให้เห็นภาพของท้องฟ้ายามเช้าที่มีก้อนเมฆสีขาวราวกับสำลีลอยละล่องอยู่เสียงนกร้องไพเราะดุจดังเสียงดนตรีแว่วมาอยู่ไม่ขาดช่างสงบงดงามราวกับสวรรค์ที่ลอยมาอยู่บนดินเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการใช้พรรณนาโวหารเพื่อพรรณนาภาพนะครับป่าในยามเช้าที่มีความสวยสดงดงามนะครับการใช้โวหารพรรณนาโวหารแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้อ่านเกิดจินตนาการเห็นภาพคล้อยตามไปกับเรา นะครับ หลักปฏิบัติต่อมานะครับสำหรับการเขียนเรื่องตามจินตนาการก็คือ ปรับปรุงแก้ไขงานเขียนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะ วาดภาพประกอบเพื่อความสวยงามนะครับ หลักปฏิบัติข้อ6นะครับก็คือจะต้องมีมารยาทในการเขียนนะครับมารยาทในการเขียนมีอะไรนะครับนักเรียนดูเลยนะครับ มารยาทในการเขียนเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรหน้า 43 นะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือถ้าเราเขียนด้วยลายมือเนี่ยเราต้องเขียนด้วยลายมือบรรจงเรียบร้อยเป็นระเบียบและควรเขียนเว้นวรรคตอนนะครับเพื่อให้สะดวกในการอ่านนะครับข้อ2ก็คือต้องรักษาความสะอาดในการเขียนหากเขียนผิดเนี่ยก็ควรลบให้สะอาดนะครับแล้วก็ไม่ควรขีดฆ่าข้อความนะครับข้อ3ก็คือหากนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆมาใช้ประกอบในงานเขียนเนี่ยเราก็ควรจะเขียนบอกแหล่งที่มาของข้อมูลทุกครั้งนะครับ ทีนี้เป็นตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมๆกับครูได้ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรหน้า 117 ถึง 118 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเจ้าชายกับ เด็กน้อยพับกระดาษนะครับ เขาก็ขึ้นต้นมาว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วขึ้นต้นแบบนี้แสดงว่างานเขียนชิ้นนี้เป็นงานเขียนประเภทอะไรนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเกิดขึ้นในอดีตอันไกลโพ้นแบบนี้ ก็แน่นอนว่าเป็นงานเขียนประเภทนิทานนะครับ เขาบอกว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมีความสามารถในการพับกระดาษมาก อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายน้อยซึ่งเป็นโอรสของพระราชา ทรงอยากได้ของเล่นแปลกๆเป็นของขวัญวันเกิด พระราชาจึงป่าวประกาศให้ประชาชนนำของเล่นแปลกๆมาประกวดกัน หากของเล่นของใครเป็นที่ถูกใจเจ้าชายมากที่สุด พระราชาก็จะให้รางวัลแก่คนคนนั้นอย่างงาม เมื่อวันประกวดของเล่นมาถึง ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างก็นำของเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจมาให้เจ้าชายทรงเล่น เมื่อเจ้าชายทรงทดลองเล่นของเล่นจนเกือบครบทุกชิ้นแล้ว สายตาของทุกๆคนในงาน ต่างก็จับจ้องไปที่เจ้าของของเล่นชิ้นสุดท้าย ซึ่งก็คือเด็กน้อยที่ยืนกอดกระดาษแผ่นใหญ่เอาไว้แนบอก ทันทีที่เด็กน้อยลงมือพับกระดาษ กระดาษที่แสนธรรมดาก็กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกคนต่างคาดไม่ถึง เด็กน้อยแสดงฝีมือด้วยการพับกระดาษเป็นดอกไม้ จากนั้นเขาก็คลี่กระดาษออก แล้วเปลี่ยนดอกไม้กลายเป็นผีเสื้อ และเพียงชั่วพริบตาเดียวหลังจากนั้น เด็กน้อยก็เปลี่ยนผีเสื้อให้กลายเป็นนก แล้วเขาก็ดัดแปลงนกเป็นมังกรมีปีกที่สง่างามได้อย่างน่าพิศวง เด็กน้อยพับกระดาษไปเรื่อยๆ โดยไม่ยอมหยุดพัก ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ พากันอ้าปากค้างด้วยความทึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้า และแล้ว เวลาในการตัดสินก็มาถึง เจ้าชายทรงถูกใจของเล่นของเด็กน้อยมากที่สุด พระองค์ทรงชอบที่กระดาษเพียงแผ่นเดียว สามารถเปลี่ยนรูปร่างตามจินตนาการได้ไม่รู้จบ พระราชาจึงมอบรางวัลมูลค่ามหาศาลให้แก่เด็กน้อย ตามที่พระองค์สัญญาเอาไว้ เด็กน้อยจึงนำรางวัลทั้งหมดมอบให้พ่อกับแม่ของเขา โดยเจ้าชายยังคงขอให้เด็กน้อยมาเป็นผู้สอนการพับกระดาษแบบใหม่ๆ ให้แก่พระองค์อยู่เสมอ และเมื่อเจ้าชายได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระบิดา พระองค์ก็ไม่ลืมที่จะแต่งตั้งเพื่อนนักพับของพระองค์ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงของเล่น เพื่อให้นักพับกระดาษระดับโลกผู้นี้มีโอกาสใช้พรสวรรค์ของเขาบันดาลความสุข และสร้างสรรค์จินตนาการให้เกิดขึ้นแก่เด็กทุกคนเฉกเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงได้สัมผัสมาด้วยตัวพระองค์เองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนข้อปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ การเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด เรามีอิสระในการคิดในการเขียนอย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับ ลองเขียนเรื่องตามจินตนาการดูนะครับ เมื่อเขียนเสร็จเนี่ยก็อาจจะวาดภาพประกอบแล้วแลกกันกับเพื่อนนะครับ อ่านนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ ช่วยทำให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เป็นการฝึกคิด ฝึกจินตนาการ และที่สำคัญเลยเป็นการเพิ่มพูนทักษะในการใช้ภาษาไทยนั่นเองครับ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันคาบหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education